ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับวันนี้พบกับบ่าวโรจน์อีกครั้งหนึ่ง พาพี่น้องเข้ามา ชม ต้นยางที่ เกิดปัญหาแล้วก็มีคำถามมากมายนะครับหลายคนไม่เชื่อหลายคนก็เชื่อนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องต้นยางที่บ่าวโรจน์เคยทำคลิปไปแล้วว่า ยางเปลือกแห้งเปลือกแข็งตายนึ่งเนี่ย มีแก้ปัญหาได้บ้างหรือเปล่า หรือ โม้นะครับ บ่าวโรจน์ก็จะพามาดูนะครับในสวนของบ่าวโรจน์ย้ำนะครับว่าก่อนหน้านี้บ่าวโรจน์เคยใช้ยาเร่ง แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดยางเปลือกแข็งเปลือกแห้ง แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุทั้งหมด นะครับฟัง มีพี่น้องชาวสวนยางบางคนที่คอมเมนต์มาบอกว่า บ่าวโรจน์พูดไม่ตรงว่ายาเร่งไม่ได้ทำให้ต้นยางตาย คือความหมายคือพูดให้ฟังว่า ยาเร่งถ้าใช้ผิดวิธีที่ใช้จำนวนมากมันเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ อาการเหล่านั้นเกิดขึ้นบ่าวโรจน์ก็พูดเพียงแค่นั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ายาเร่ง จะทำให้เกิดยางตายนึ่ง ทั้งหมดไม่ใช่นะครับมันอาจจะมีสาเหตุอื่นด้วยนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูเรื่องของยางเปลือกแห้งเปลือกแข็ง ที่บ่าวโรจน์กรีดได้แล้วนะครับ ต้นนี้ นะครับ หยุดกรีดไปหลายปีก่อนที่จะมาดูแล แล้วก็สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับเนี่ยยางเปลือกแข็ง เขาถ่ายเปลือก นะครับ ก็ เคยใช้ยาเร่งแบบชนิดรุนแรงนะครับ อันนี้ยางบ่าวโรจน์เนี่ยเคยใช้ยาเร่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับยางหน้าดำนะครับไม่ใช่หน้ามีคนหนึ่งแซวบ่าวโรจน์ว่าคุณใช้ยาเร่งนั่นน่ะหน้ายางคุณแดงหน่อยมันเอาดูดีๆสิครับมันสีแดงหรือสีดำครับ ดูดีๆ อันนี้รอยลานะครับรอยลาที่เป็น หน้าฝนซึ่งทุกคนก็จะเจอนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับว่าไม่ได้มี ก็ เคยหยุดกรีดไปหลายปีนะครับสำหรับต้นที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เปลือกแข็ง นะครับ แล้วก็ กรีดไม่มีน้ำยางเลยนะครับเพราะว่า อาการเปลือกแข็งตายนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในไร่แบบรวดเยอะมากตอนนั้นประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ก็หยุดกรีดไป นะครับ หลายคนสงสัย ที่บ่าวโรจน์มาทำคลิปวันนี้ก็เพราะว่ามีคนสงสัยว่า มันจริงเหรอมันหายจริงเหรออะไรอย่างนี้นะครับ บ่าวโรจน์ยืนยันนะครับว่า ปีนั้นน่ะเป็น5ต้นนะครับ แล้วก็กลับมาฟื้นกรีดได้ประมาณ4ต้นนะครับอีกต้นหนึ่ง ยังกรีดไม่ได้นะครับ เนี่ยก็อาการเหมือนกันแข็งเปลือกแข็งไปหมดแล้วนะเนี่ยอย่างนี้ยังไม่กระเทาะหมดนะครับ เนี่ย เนื่องจาก ที่บ่าวโรจน์ กลับมากรีดเพราะว่ามันบริเวณที่ บ่าวโรจน์กรีดนี้ มันไม่มีบาดแผลเยอะนะครับ แผล น้อยกว่าฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ก็สามารถกรีดหน้ามันเรียบนะครับก็เลยกรีดทับหน้าได้นะครับ กรีดหน้าสองได้ ก็ยืนยันนะครับว่า สามารถที่จะกลับมากรีดได้ นะครับ วิธีการก็อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า ดูแลยังไงทำยังไงใส่ยาอะไร บ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้ยาเลยนะครับในการรักษาดูแลนะครับบ่าวโรจน์แค่หยุดกรีดนะครับ เพื่อเมื่อเจอปัญหาอาการเปลือกแข็ง เปลือกแห้ง แล้วก็กรีดไม่มีน้ำนะครับ หรืออาการตายนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ บ่าวโรจน์จะหยุดกรีดเลย แต่อาการเปลือกแข็งนี่จะหยุดกรีดเลยนะครับเพราะกรีดไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จะ หว่านปุ๋ยรอบโคนต้นนี่นะฮะ หว่านปุ๋ยรอบโคนต้น เสร็จแล้วก็เห็นไหมครับเศษเปลือกที่มันแตกกระเทาะออกมานะครับข้างล่าง แล้วก็ใช้ ฮอร์โมนไข่บ้างแล้วก็น้ำหมัก EM บ้างนะครับในการฉีดพ่นลำต้น แต่ที่แน่ๆก็ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ปุ๋ยที่บ่าวโรจน์ใช้ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยคอกทั่วไป โรยรอบโคนต้นนี่แหละทิ้งไว้เลยนะ4 ปีนะครับ4 ปีกลับมาแตะดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ สามารถกรีดได้ นะครับตอนนี้ยางอายุต้นนี้อยู่ที่16 ปีนะครับ กรณีหลังจากที่หยุดกรีดมา4 ปี มากรีดได้ตอนนี้ เข้าปีที่เท่าไหร่ล่ะ เริ่มเป็นนะครับปี56 57นะครับ แล้วก็หยุดยาวมาจนถึงปี61นะครับ ปี60 61นะครับจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ก็กรีดได้ปกตินะครับ ก็ผลผลิตที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ก็คือ ถ้วย อันนี้ต้นนี้จะประมาณ วันหนึ่งก็มีดหนึ่งก็จะได้เต็มถ้วยนี้ แล้วก็6มีดออกก็จะได้ จริงๆถ้าใส่ถ้วยแบบนี้ก็จะได้ประมาณ 4-5 ถ้วย6มีดนะครับแต่ว่าบ่าวโรจน์จะทำเป็น ก้อนใหญ่ๆนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้น ก็จะได้2ถ้วยนี้นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า อาการเปลือกแห้งเปลือกแข็งเนี่ยสามารถกรีด ต่อได้นะครับกรีดแต่ว่าดูแลให้ดีนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับหยุดกรีดเลยนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้พบว่ามีอาการแบบนี้แล้วหยุดกรีดเลยครับไม่ต้องไปกรีดต่อนะครับหยุดกรีดแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ดูแลบำรุงทั่วๆไปนี่แหละฮะ แต่อาจจะมีของบาโร่นี่อาจจะนอกจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็จะเพิ่มเติมด้วยน้ำหมัก EM ฉีดตามลำต้นเนี่ยนะฮะ ฉีดตามลำต้นปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งก็ว่าไปนะครับ ก็4 ปีผ่านไปก็มากลับมาเปิดกรีดได้ ให้ผลผลิตได้เหมือนเดิมอันนี้ ถามว่าหลายคนก็ยังสงสัยอีกว่า เปิดกรีดได้แป๊บเดียวมันก็หมดเหมือนเดิมแป๊บเดียวเนี่ยไม่แน่ใจว่าปีหนึ่ง หรือ2 วัน 3 วันนะครับแต่สำหรับบาโรดต้นนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับเปิดกรีด6061กลับมาเปิดกรีดใหม่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้4 ปี 5 ปีแล้วนะก็ยังกรีดได้ปกตินะครับ ก็ ไม่ได้ค้านใครนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่เหมือนกันเนาะคืออาการหรือการดูแลหรืออะไรต่างๆของแต่ละสวนอาจจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับบาโรดยืนยันได้เลยว่าครับว่า นี่เข้าปีที่5แล้วนะครับที่กรีดอยู่เนี่ยก็ยังกรีดได้ปกติให้ผลผลิตดีปกตินะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ